สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทุกท่านนะครับ มาชม เป็ดอี้เหลียงนะครับ เป็นเป็ดที่มาจากประเทศจีน นะครับ เป็นเป็ดมาจากคุนหมิง มณฑลยูนานนะครับ ได้น้อมถวายให้กับสมเด็จราชินีในรัชกาลที่เก้า ที่ หกสิบห้า ตัวนะครับ ท่านก็ได้นำมาที่ประเทศไทยนะครับ เมื่อปี สี่สาม นะครับ ให้กับทางกรม ปศุสัตว์นะครับ กรมปศุสัตว์ก็ได้ส่งต่อให้กับศูนย์ เพาะพันธุ์สัตว์ปีกกบินทร์บุรีนะครับ ผมผมเอ่ยชื่อไม่ไม่เต็มต้องขออภัยด้วยนะครับ ได้มาขยายต่อแล้วก็แจกจ่ายให้กับประชาชนนะครับ ข้อดีของเป็ดอี้เหลียงนะครับ ก็ เลี้ยงง่ายโตไวไข่ดกทนโรคนะครับ เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับ ที่สำคัญคือเลี้ยงง่ายครับ กินง่ายนะครับ บางท่านเนี่ยเอาลำให้กินอย่างเดียวก็ไข่นะครับ สำหรับสำหรับตัวเป็ดอี้เหลียงนะครับ ก็แต่กินจุนะครับ กินจุร้องก็เสียงดังพอประมาณนะครับ แต่ทีนี้ว่าในทางภาคอีสานเนี่ยนะครับ หรือว่าภาคกลางก็ตามนะครับ ถ้ารับประทานตัวเป็ดตัวนี้นะครับ มันจะไม่แสลงโรคนะครับ ภาษาภาคกลางก็เรียกไม่แสลงโรค ภาษาภาคอีสานก็เรียกไม่คลำนะครับ สามารถกินได้รับประทานได้ นะครับ อร่อยนะครับ เนื้อไม่มีกลิ่นสาบนะครับ เนื้อของเป็ดชนิดนี้เป็นเป็ดที่เนื้อไม่มีกลิ่นสาบนะครับ ผมก็ได้นำมาประกอบอาหารว่าจะเป็น ลาบเป็ดอะไรเงี้ย รับประทานดีครับ เอาลาบเสร็จก็แจกจ่ายให้ญาติพี่น้องเรียกญาติพี่น้องมากิน เป็ดหนึ่งตัวนะครับ ตัวผู้สามโลเนี่ย ผมถือว่าแปดคนนี้เอาอยู่นะครับสำหรับที่ผมได้ประกอบอาหาร ก็ผมจำหน่ายให้กับชาวบ้านนะครับ มันเป็นตัวผู้ที่เกิน สมมุติว่าผมซื้อมาเนี่ยสามสิบตัวตัวผู้ ที่สิบห้าตัวอะไรเงี้ยนะครับ มันมันเกินความจำเป็นเราเราก็จำหน่าย ผมก็ขายให้กับชาวบ้านไปอยู่ที่ตัวละสามร้อยนะครับ เขาก็กลับมาซื้ออีกนะครับ เขาก็ไม่ได้ว่ามันแพงนะครับ เพราะว่าผมบอกว่าผมไม่อยากจะขาย เขาก็มาขอซื้ออย่างเงี้ยนะครับ ก็ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ นี่ก็ที่ฟาร์มผม เพราะว่าผมเอาไป แยกลงฟาร์มที่อยู่ตรงทุ่งนานะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ อ่า เป็ดนี้ ไม่ต้องมีน้ำก็ได้ หมายถึงว่าไม่ต้องมีน้ำให้เล่นก็ได้ หรือมีน้ำให้เล่นก็ได้ เป็นเป็ดที่ชอบเล่นน้ำ นะครับ เป็นเป็ดที่ชอบเล่นน้ำอยู่พอสมควร หรือบางท่านที่มีข้าวนะครับ ไม่มีแหล่งอาหารเนี่ย แหล่งอาหารเราพูดถึงแหล่งอาหารนะครับ ก็ ว่าจะเป็นเป็นพวกข้าวเปลือกก็ได้นะครับ ข้าวโพดก็ดีนะครับ แล้วก็ไอตัว ลำข้าวนะครับ มันหมักยีสต์หัวอาหาร อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หัวอาหารนี่ผมก็ใช้เลี้ยงอยู่ เพราะว่าตอนนี้ผมผมเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงเนี่ยขายไข่เชื้อนะครับ เป็นไข่ไข่ที่มีเชื้อของตัวผู้ อยู่นะครับ แล้วก็จะส่งแพ็คใส่ส่งทางแฟลชเอ็กเพรสนะครับ พันบรรจุภัณฑ์อย่างดีนะครับ ไปถึงมือลูกค้าก็ไม่แตกนะครับ ขายที่ราคาที่ฟองละสามสิบบาทนะครับสิบฟองผมขายสามร้อย แล้วก็แถมอีกสองฟองกันไม่มีเชื้อกัน กันกันแตกในขณะที่ส่งนะครับ แต่แต่ก็ยังยังยังไม่มีนะครับ ก็เชื้อก็เดินดีนะครับ ใน ทางที่ข้อมูลที่เขาให้มานะครับ เชื้อจะติดอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งร้อยหกสิบวัน หนึ่งร้อยหกสิบวันก็ให้ไข่นะก็จะประมาณห้าเดือนสามวันอะไรประมาณนี้จับหารตัวเลขดูนะครับนี่ข้อมูลมาจากทางทางทางเน็ตทาง Google นะครับ ตัวเมียจะอยู่น้ำหนักที่สองโลเจ็ดตัวผู้จะน้ำหนักอยู่ที่สามโลหนึ่งขีด นะครับ ก็จริงๆแล้วเลี้ยงประมาณสักสองเดือนสามเดือนนี้ก็ รับประทานได้เอามาจำหน่ายขายได้เลยนะครับก็ ตอนนี้รู้สึกว่าเดือนหนึ่งก็จะปาเข้าไปโลโลครึ่งนะครับตามที่ลูกค้าไปเลี้ยงแล้วก็เก็บข้อมูลมานะครับเป็นเป็ดที่ฟองฟองใหญ่ครับฟองแรกของเป็ดนี้อยู่ที่หกสิบกรัมนะครับแต่น้ำหนักโดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ แปดสิบ แปดสิบห้ากรัมเนี่ยนะครับต่อฟองนะครับนำมานำมาชั่งกิโลที่เป็นแบบกรัมดูนะครับจะอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยที่ แปดสิบห้ากรัม